ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องประกาศคะแนน เอ็ม วี High Like ของเราเนี่ยครับ เอ็ม วี ที่มียอดสูงสุดวันนี้ได้แก่
ได้แก่ ของฉัน ของฉัน โอ้ย โอ้ตกใจ ทำไมชอบมายิงอะไรกันแบบนี้ฮะ มันไม่ได้ บอกก่อนสิว่าจะยิงอ่ะ
โอเค
ชนะคุณและคุณเท่านั้นนะสามร้อยหกสิบแปดไลค์ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับและ พี เอส หนึ่งของผมครับรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับยี่สองร้อยแปดสิบเจ็ดไลค์เนี่ยครับ
เอาล่ะในฐานะที่แกงส้มนะครับเป็นศิลปิน Bang of the Month แล้ววันนี้เนี่ยเพลงคุณและคุณเท่านั้นของเขาชนะวันนี้แกงส้มอยากจะมาขอบคุณทุกคนครับเชิญฮะ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมแกงส้มธนทัศน์นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตเพลงทั้งสองเพลงนี้เข้ามานะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับและตอนนี้นะครับก็มีซิงเกิลใหม่แล้วนะครับเป็นซิงเกิลที่ร้องคู่กับหนูนาหนูธิดานะครับก็คือเพลงปาฏิหาริย์นะครับซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา The Musical นะครับอยากลองให้ทุกคนได้ฟังดูนะครับยังไงก็เราเจอกันนะครับตลอดทั้งเดือนนะครับกับ Bang of the Month นะครับผมรับรองว่ารู้ลึกกับผมจริงๆทั้งเดือนนี้เลยนะครับ
ครบเครื่องทุกความสามารถเก่งจริงๆแล้วก็ติดตามผลงานของน้องด้วยเพราะเขาคือศิลปิน Bang of the Month ศิลปินฮิตเปรี้ยงประจำเดือนนี้ครับ
ถูกต้องครับ คนแรกของ Bang Channel เรื่องเองครับ แฟนๆ แกงส้มเนี่ยสามารถติดตามได้นะครับ ตลอดเดือนตุลาคมนี้ครับ มีกิจกรรมดีๆ เยอะแยะมากมายทั้งของรางวัลจากคุณแกงส้มเองและ Meet and Greet ด้วยนะครับ
น่าสนใจมากๆตรง Meet and Greet นี่แหละ
ใช่ใช่นานๆ คือเวลา Meet and Greet ของแบงเราเนี่ยจะใกล้ชิดพิเศษเนาะ
โอ้โหเพราะว่าไม่ใช่อะไรสตูเราเล็กนะ
ที่มันเล็กนะครับครับ
ครับผม